สวัสดีค่ะ กลับมากับคลิปความรักนะคะของชาวธาตุลมประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ชาวธาตุลมได้แก่ราศีอะไรบ้างนะคะ ราศีมิถุน ราศีตุล แล้วก็ราศีกุมภ์ค่ะ ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงนะคะกับโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีมิถุนตุลกุมภ์นะคะที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้วใช่เช่นกันก็ยินดีต้อนรับนะคะอ่ะเรามาดูกันนะว่าเดือนกุมภาพันธ์นะความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร และนี่คือ random clip นะจ๊ะทุกคน โอเค มาดูกันไพ่พลังงานหลักความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาค่ะ ได้ไพ่ห้าเหรียญน้อยอกน้อยใจอะไรกันนะฮะ คู่กรณีหรือตัวคุณอาจจะมีชาวธาตุดินอยู่ในนี้นะมังกรพฤษภกันนะฮะพี่มองว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะค่อนข้างเหงาเหงานะฮะค่อนข้างเหงาเหงาแล้วก็บางครั้งอยากอยู่เงียบๆคนเดียวท่ามกลางผู้คนมากมายนะคะตัวคุณเองเหมือนอยู่ตัวคนเดียว ฟีลมันเป็นประมาณนั้นน่ะนะคะอืมระวังความว้าเหว่ทั้งๆที่จริงๆมันอาจจะไม่ไม่ได้ขนาดนั้นน่ะ นะทุกคนระวังภาวะในใจนะฮะดูซิว่าชาวธาตุลม ชาวธาตุลมรูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไรนะคะในอดีตที่ผ่านมา ขอดูหน่อยนะคะ เก้าดาบโอเค เจ็ดไม้นะคะแล้วก็มีไพ่เจ็ดถ้วยแล้วก็มีไพ่สองถ้วยนะคะ หน้าไพ่เนี่ยสถานการณ์ความสัมพันธ์นะคะ มีเรื่องราวปวดหัวแน่นอนแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนมีการกำหนดอาณาเขตนะคะว่าอย่าล้ำเส้นอยู่กันได้แค่ตรงนั้นบางท่านไม่พูดไม่คุยกันพูดคุยกันน้อยลงหรือ พูดคุยกันในเชิงที่เท่าที่จำเป็นบางคนทำงานด้วยกันก็เท่านั้นอะไรเงี้ยมีไพ่เจ็ดถ้วยกับสองถ้วยขึ้นมาการสมานฉันท์ระหว่างคุณกับเขาเหมือน เหมือนเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากเหมือนได้แค่นึกอะ แต่พอมาเจอหน้ากันจริงๆก็แทบจะโขกหัวใส่กัน มันดูไม่มีความสุขอะนะอ่ะมาดูกันต่อแล้วสถานการณ์ปัจจุบันเป็นยังไง ก่อนที่จะอ่านไพ่เนี่ยนะเป็นยังไงขอไพ่หน่อยค่ะ ชาวธาตุลมคุณและเขา ได้ไพ่หกเหรียญ โอเคมีหกเหรียญมีไพ่ไนท์ถือไม้ แล้วก็มีไพ่คิงดาบแล้วก็มีไพ่หนึ่งไม้ หน้าไพ่สถานการณ์ในบางท่านนะคะในบางท่านเนี่ยมีความรู้สึกว่ายังยังพยายามอยู่ ยังเข้าหายัง ยังรู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไรแล้วก็เราก็ยังอยากมีความสัมพันธ์นี้นะคะยังอยากพัฒนามีคนคนนึงยังอยากพัฒนาความสัมพันธ์นี้อยู่ถึงแม้อีกคนนึงจะพยายามแบบ ตั้งดาบใส่หรือหรือทำนิสัยไม่น่ารักใส่นะฮะแต่ก็มีคนที่จะพยายามทำอยู่แล้วก็เหมือนขอเทคสองเริ่มใหม่อีกทีนึงแต่ในขณะเดียวกันมีอีกคนนึงอีกสถานการณ์หนึ่งนะมันคือมีคนนึงเลือกที่จะแบบ ไม่ได้สนใจอ่ะเหมือนเอาเวลาไปโฟกัสกับเรื่องงานเรื่องเงินของตัวเองแล้วอ่ะนะฮะ มีบางคนได้โปรเจกต์ใหม่จากช่วงสถานการณ์ที่ความสัมพันธ์มีปัญหาด้วยนะคือเลือกที่จะ ไม่เอาใจตัวเองไปลงกับความสัมพันธ์ที่มีปัญหาละคุณถอนทุนคืนน่ะ คุณรู้สึกว่าไปทุ่มเทกับอะไรที่ที่มันที่มันได้ประโยชน์แล้วก็ให้ความช่วยเหลือคนอื่นได้ดีกว่าบางท่านเป็นอย่างนี้นะ คือเอาเวลาไปลงกับคนอื่นไปทำอะไรใหม่ๆ ไปคิดโปรเจกต์ไปทำอะไรแบบเนี้ยนะคะพี่มีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ ไหนมาดูซิความรู้สึกของคุณนะที่มีต่อเขาเป็นยังไงชาวธาตุลม ไหนดูซิ Death อืม คู่กรณีคุณอาจจะเป็นชาวราศีพิจิกได้ Tower Death Tower แปลว่าคนที่คุณนึกถึงถามถึงนะชาวธาตุลมในขณะนี้ อาจจะเป็นคนที่คุณมานึกถึงคนที่หันหลังจากคุณไปนะ นะฮะ เจ็ดถ้วยและไพ่ The Fool โอ้โห release แบบชัดเจน หน้าไพ่พี่เนี่ย อืม ไหนมาดูซิแล้วดูไพ่เขาเขารู้สึกไงกับคุณ คิงถือไม้ อืม ไพ่เจ็ดดาบ ไพ่เดวิลโอ้โห ไพ่เก้าเหรียญ และไพ่คิงเหรียญ และไพ่ไนท์ถือไม้เท้าโอเค จากหน้าไพ่ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาเนี่ยชัดเจนว่าเนี่ยคือคือตัวอย่างของความสัมพันธ์ที่มันไม่ประสบความสำเร็จนะคะในคนที่มาถามถึงบางท่านถอดใจแล้วนะคะ ถอดใจแล้วนะคะเพราะมีความรู้สึกว่าเราลงทุนกับมันไปเยอะมากนะคะ เราลงทุนกับมันไปเยอะมากแล้วสุดท้ายสิ่งที่เราตอบแทนกลับมาคือได้รับตอบแทนกลับมาจากความสัมพันธ์เนี้ย นะคะ อืม หลายครั้งนะพี่มีความรู้สึกว่าคุณพยายามกับความสัมพันธ์เนี้ยมาเยอะ แปดถ้วยมันบอกแปดถ้วยเนี่ยมันคืออีกนิดนึงมันก็จะไปถึงความสัมพันธ์ที่มันเป็นสิบถ้วยคือไพ่คนรักไพ่ครอบครัวเนาะ complete mission นะนะคะแต่ว่ามันเป็นไปได้ยากเพราะคนคนนี้เขาไม่ให้ความร่วมมือกับคุณน่ะ ในขณะเดียวกันตัวคุณเองก็เหมือนมีความรู้สึกแบบเออพอละปล่อยละ ไม่ไม่ได้ take serious หรือไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วนี่คือหนึ่งในความสัมพันธ์ที่หลุดลอย นะ ในบางท่านที่มาถามถึงเนี่ย คุณกำลังพะวงและคิดถึงคนคนนี้อยู่ ในส่วนของตัวเขาค่ะ ในส่วนของตัวเขา เขาก็มีความรู้สึกเหมือนกันว่า ความสัมพันธ์นี้เนี่ย คุณอาจจะไม่ได้อยากเจอเขาแล้ว นะ คุณอาจจะไม่ได้อยากเจอเขาแล้วอ่ะ คนคนนี้มีเรื่องราวปิดบังซ่อนเร้นกับคุณจริงนะคะ หรือบางท่านถ้าไม่ได้มีเรื่องราวปิดบังซ่อนเร้น มันคือการที่เขามีความรู้สึกว่าคุณและเขามีเรื่องราวเข้าใจผิดและผิดใจกันจริงอ่ะ เป็นเป็นความรู้สึกที่ผิดใจซึ่งกันและกันนะคะ ขณะนี้เขามีความรู้สึกว่าตัวคุณน่าจะอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขา คุณนิ่งมากแล้วอะ ทั้งๆที่แต่ก่อนคุณอาจจะเคยเป็นคนแอคทีฟนะ พุ่งเข้าหากระโจนเข้าไปกับความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ณเวลานี้คุณเลือกที่จะอยู่อย่างสงบเงียบ แล้วก็เหมือน เหมือน เหมือนเป็นบุคคลที่ ที่ ที่เขาไม่ได้รู้ความเคลื่อนไหวใดๆในชีวิตคุณน่ะ พี่มีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ แล้วถ้าเขาเป็นคนที่จะต้อง เขาเรียกว่าไงอะ ถ้าความสัมพันธ์นี้มันจะได้ จะได้ดำเนินไปอะ มันคือภาวะที่เขาอาจจะต้องเป็นคน take action เอง ไม่ใช่คุณ เขามีความรู้สึกแบบนั้นนะ เขาต้องเป็นคน take action เอง ไม่ใช่คุณ เพราะเขามองว่าคุณน่ะ เป็นไพ่คิงถือเหรียญละ น่าจะแบบ สถิตอยู่ตรงนั้นละ คือแบบ settle down กับสิ่งที่คุณเลือกแล้ว กับสิ่งที่คุณแบบถอดใจแล้วกับความสัมพันธ์นี้ เพราะคุณพยายามมาเยอะแล้ว แล้วคุณมีความรู้สึกว่าคุณ คุณคว้าอะไรมาจากความสัมพันธ์นี้ไม่ได้เลย เออ พี่มีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ แล้วเขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหน The World โอเค หน้าไพ่เหมือนเขาอยากทำให้มันดีนะ ไพ่สี่เหรียญนะ The World สี่เหรียญ โอเค ไพ่ไนท์ถ้วย โอเคค่ะ แล้วก็ไพ่ The Lovers ความสัมพันธ์ครั้งนี้เขายังอยากสมานฉันท์กับคุณนะ ในรูปแบบที่เป็นไปได้ เพราะรู้สึกว่าบรรยากาศปัจจุบันมัน มันดูไม่ใช่อ่ะ ไพ่สี่เหรียญมันดูเป็นไพ่ของคนที่กอดเก็บอะไรหลายๆอย่างไว้นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเขายังอยากให้สถานการณ์ความสัมพันธ์นี้มันราบรื่นมากกว่านี้ คนที่มาดูหน้าไพ่นี้เนี่ย บางท่านนะ เป็นความสัมพันธ์ที่พอเจอกันปุ๊บแล้วก็จำกันได้เลยนะ เออ ให้รู้ไว้ว่าหนึ่งในนั้นคนคนนี้เป็นคนในอดีตของคุณ อดีต อดีตชาติ <laughs> เป็นคนในอดีตชาติของคุณ แค่ปัจจุบันนี้มันจะขยับไปได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ สิ่งที่เขาต้องการคือการเป็น การเป็นคู่รักนะ เออ เขาอยากให้มันเป็นความสัมพันธ์แบบนั้น แต่ว่ามันต้องเคลียร์กันก่อน บางท่านเคลียร์ไม่ได้จ้ะพี่เมย์จ๋าบล็อกอยู่อย่างเงี้ย อ่ะ มันก็ยากนิดหนึ่งนะ ดูซิว่าแล้วเขาคุยกับคนอื่นในรูปแบบเดียวกับคุณหรือไม่ ขออนุญาตถามนะคะ อืม มีไพ่หกเหรียญนะคะ หกเหรียญเก้าดาบ มีไพ่ The Chariot แล้วก็มีไพ่ Queen ถือดาบ หน้าไพ่เนี่ยลักษณะเนี่ยเขาไม่ได้อยากคุยหรอก แต่ว่ามีคนเข้าหาเขา และที่สำคัญคือคนที่เข้าหาค่อนข้างมีอิทธิพลกับเขาด้วย นะฮะ ค่อนข้างมีอิทธิพลแล้วก็สร้างความปวดหัวให้เขาอยู่ในเวลานี้ เขาพยายามหลีกเลี่ยงอยู่นะ พยายามหาทางหนีทีไล่กับความสัมพันธ์นี้อยู่ เพราะว่ามีคนจับตามองเขามากเกินไป ไม่ใช่แค่คุณที่อยากจะมีเขา คนอื่นก็อยากจะมีเขา <laughs> ด้วยเช่นกันนะฮะ ด้วยเช่นกัน เออ มีเกณฑ์จะได้คอมมิเมนต์หรือปรับความเข้าใจกันไหมคะ ชาวธาตุลมไหนดูสิ สี่ดาบ มีไพ่หนึ่งดาบ โอเค มีไพ่สองถ้วย High Priestess หน้าไพ่คิดถึงกันตลอดเลยนะ แม้มันจะเงียบใส่กันนะ โอกาสในช่วงระยะเวลาอันใกล้ยังไม่มี เพราะพี่เมย์มองว่า ตัวคุณเองอ่ะ คนที่มาดูคลิปนี้ เนเจอร์จริงๆ คุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเด็ดขาด บางครั้งเนี่ย แทนที่เรามีปัญหาเราจะเลือกค่อยๆแก้ไขใช่ไหม คนที่มาดูคลิปนี้บางท่านเลือกที่จะ ตัดเลยค่ะพี่ ตัดเลย หนูไม่แก้ค่ะ มันเสียเวลา หนูตัดเลย คือ อืม บางท่านขาดคำว่าการประนีประนอม แล้วก็ความอารมณ์อร่วย นะคะ เขาเลยมองว่าในช่วงระยะเวลาอันใกล้ มันเป็นช่วงที่ขออยู่นิ่งๆก่อน แต่ถามว่าภายในใจเนี่ย บอกตรงๆเลยอยากคืนดีแล้วนะเนี่ย เพราะว่า สถานการณ์ที่คุณทั้งสองกำลังเป็นอยู่เนี่ย มันสร้างความอึดอัดนะฮะ อึดอัดให้ทั้งคุณทั้งคู่เลย เพราะมันจริงๆมันมีความรักอยู่ตรงนี้นะ เออ ไหนดูซิ แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหน่อยค่ะ ไหนดูแนวโน้มหน่อยนะคะ สองเหรียญ โอเค ไม่ขาดกันง่ายหรอกพี่ว่า แต่ไม่รู้ว่าแบบ ไนท์ดาบหนึ่งเหรียญ เยี่ยม อ่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะฮะ พี่เมย์มองว่าหลังจากที่ทั้งคู่ไปคิดสระตะกันมาดีแล้วอะ คุณจะไปหาวิธีมาได้ว่าคุณจะเลือกอันไหน คุณจะเลือกทำอย่างไร แล้วก็จะมีการกลับมาเริ่มต้นใหม่ เป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่มันจับต้องได้ ไม่ใช่แค่แบบรู้สึกรู้สึก เป็นแบบนั้น เดี๋ยวจะมีโอกาสนี้ขึ้นในอนาคต เพราะนั้นคุณอาจจะต้องเคลียร์พลังงานไพ่ห้าเหรียญออกไปก่อน คือความน้อยอกน้อยใจ ความไม่สบายอกไม่สบายใจนะคะ อยากให้ลองเคลียร์พลังงานตรงนั้นออกไป แล้วพี่เชื่อว่า มันจะดีขึ้นได้ เดี๋ยวเขาจะคิดได้ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เดี๋ยวจะคิดได้ว่าจะต้องเอายังไง จะต้องทำยังไง จะต้องเริ่มยังไง จะบุกแล้วนะ จะลุยแล้วนะ ประมาณนั้นนะคะ ดูซิว่าเขาอยากบอกอะไรคุณ นะ ขอไพ่ให้คนที่ได้หน้าไพ่นี้ในชาวธาตุลมนะคะ ประจำเดือนกุมภาเขาอยากบอกอะไร นะ ไพ่ช็อตออกมา แค่เรารักกันมันยังไม่พอ อืม แปลว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยมันจะต้องมีปัจจัยอื่น ที่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วน่าจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ความสัมพันธ์มันติดค้างและมีปัญหาอยู่ ฉันเองก็เหนื่อยใจไม่แพ้เธอ อืม ไหนดูซิ เท่ากับที่เดิมอย่าเริ่มดีกว่า อืม บางท่านมีความรู้สึกว่าถ้าความสัมพันธ์นี้มันไปได้เนี่ย แล้วมันได้เท่ากับที่เดิม มันก็ไม่เวิร์ก บางท่านไม่สามารถมอบความสัมพันธ์นี้ให้ได้ในฐานะคนรัก บางท่านให้ได้แค่เพื่อน ฉันจะเป็นกำลังใจให้เสมอ แต่จริงๆสิ่งที่เขาต้องการนะชาวธาตุลม เขา เขาอยากเป็นคนในสิ่งแวดล้อมคุณนะ เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง หรือว่าเป็นคนรัก รักคนอื่นไม่เป็น อืม บางท่านที่เขาสู้เขาก็เป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะ แล้วความสัมพันธ์นี้มันเกินเพื่อนนะคะ สิ่งที่เขารู้สึกสิ่งที่เขาต้องการเกี่ยวกับคุณ ถ้ามีอะไรที่คุณพอจะช่วยเหลือเขาได้ ก็ช่วยเหลือเขาละกันนะ ไหนมาดูซิว่าไพ่อยากจะออกมาบอกอะไรให้ชาวธาตุลม ไพ่แนะนำนะคะ ขอไพ่หน่อยค่ะ สกอล่า โอเค ความสัมพันธ์เนี้ย บางท่านเจอกันตั้งแต่สมัยเรียนนะ เจอกันตั้งแต่สมัยเรียน และที่สำคัญถ้ามันได้มีโอกาสในการกลับมาสื่อสารกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เนี่ย ไพ่ได้รับการ approve ความสัมพันธ์นี้จะได้รับการ approve ถ้าได้กลับมาสื่อสารกันอีกครั้งหนึ่ง คุณจะต้องศึกษาจากบทเรียนครั้งเก่าๆ และอย่าผิดซ้ำนะ เนี่ย มันจะมีคนไม่ต้องเสียใจแล้ว เออ ไม่ต้องเสียใจแล้ว ความสัมพันธ์มันกำลังจะดีขึ้น ถึงแม้มันจะเป็นสภาวะของโชคไม่เข้าข้างก็ตาม บางท่านในโหมดของความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่มีค่า หรือบางท่านที่ความสัมพันธ์นี้มันมีปัญหาเพราะว่ามันแตกต่างกันที่ฐานะ เราเงินน้อยเขาเงินเยอะ เราเงินเยอะเขาเงินน้อย สถานะทางสังคมต่างกันได้ด้วยนะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับความรักของชาวธาตุลมประจำเดือนกุมภานะคะ หวังว่าจะชอบกันนะฮะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการกดติดตามค่ะ กด subscribe กดไลค์ แล้วก็คอมเมนต์นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร ในส่วนของรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาได้ที่มุมบนขวามือนะคะ เดี๋ยวพี่ดูให้ วันนี้ไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ